うん？
มามาเกมใหม่ เกมใหม่ เพิ่งออกวันนี้มั้ง ชื่อเกม Birdie Crush นะฮะ
二人だけの 秘密よ。
ในเมื่อชื่อเกมนี้ก็เราก็น่าจะรู้กันแล้วว่ามันเป็นเกมตีกอล์ฟนะฮะ ซึ่งเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนอกจาก Tiger Woods ใน Xbox นะฮะ นี่ก็ tutorial เสร็จแล้วมันก็มันปิดเซิร์ฟไปเลยอะเราก็ไปนอนพอตื่นมาก็งงนะฮะ ลืมไปแล้วว่า tutorial มายังไง เอาเป็นว่าเราเล่นเลยดีกว่า โหมดอะไรของมันวะนั่นอะ มันต้องตีกับคนก่อนแหละ เนี่ยมาคนหรือบอทวะ
記録更新。狙ってみましょうか。
เล่นไปแล้วพักหนึ่งนะฮะ แต่ว่ายังไม่เป็นยังไม่รู้เรื่องนะ ลองดู เฮ้ย มันเอาชุดมาจากไหนวะ
準備はオーケー？
อยากได้ชุดน่ะ
さて、行きましょうか。
มันเป็นกอล์ฟที่ว่าสมมติว่า คือถ้าเกิดว่าตัวนี้มันตีแรงใช่ไหมมันจะตีให้ถึงที่ให้เลยอ่ะ เรากดตีอย่างเดียวเองอ่ะ โคตรดีเลยเว้ย แต่พอตอนพัตตอน approach อ่ะ ต้องต้องต้องเล็งเองนิดหน่อยนะฮะ เอาเบี้ยวเหี้ย เออ on green จ้า เออ ไม่นะฮะ ขึ้นตีขึ้นแฟร์เวย์ไป เอาล่ะเว้ย on green แน่นอน นี่เหลือกี่เมตร เหลือห้าเมตร คราวนี้เดี๋ยวมาดูตรงพัตกันว่ามันค่อนข้างยาก เอ้า ไอ้นี่ตีออกรับ <laughs> มา
バーディートライ、チャンスよ。
อุ้ย อันนี้มันไม่ มันตรงเลยนี่หว่า มันไม่มีเลี้ยวซ้ายขวาเลย
終わらせるわ。
เรียบ เป๊ะ โอ้โห birdie
だから言ったでしょ、私に任せて。
เฮ้ย อันนี้ง่ายไป ยูคารินต้อง ต้องเหินเข้ามานะฮะ เพราะว่าออกรับ <laughs> เราไม่ได้ใช้ไอเทมพวกข้างๆนี่เลย ใช้ไม่เป็นอ่ะ เอาไม่ on fairway นะครับ มันก็ไม่ให้ตีให้จบวะ มันตัดชนะไปเลยนะ เราไม่รู้ว่าเกมเนี้ย
何度やっても同じよ。
มันร่วมก๊วนกับเพื่อนได้ไหม ได้กี่คน ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะ อยากจัดก๊วนไปกับเพื่อนอ่ะ ไปเล่นกันเองอ่ะ เมื่อกี้ได้ของอะไรมาบ้างวะ อ่ะลองอีกแมตช์หนึ่งเมื่อกี้มันง่ายไป เอ
準備はオーケー？
้ยดูชุดแม่งดี มึงเติมหรืออะไรวะ มึงหรือเอาเงินในเกมซื้อได้วะ ไอ้สัส อยากได้
さて、行きましょうか。
ตอนนี้ที่ได้มามีแค่ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟไอ้เนี่ยที่เป็นลาวาเนี่ย ร้อยหกสิบสามเมตรตีสบาย เป๊ะว่ะ
よし。
โอ้โหสวยได้เทมมาก็ใช้ไม่เป็นนะฮะ Rocket Shot คืออะไรวะ ใช้ได้ปะใช้ไม่เป็นอ่ะ เออ มันก็ไม่ให้เราเลือกไม้หรืออะไรเลยนะเฮ้ยเอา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  ไอ้สัตว์เอ้ยจะออนอยู่แล้ว นี่เอาแล้วเอาแล้วอันนี้ยากแล้ว อันนี้มัน shot approach ใช่ไหมถูกถูกป่ะ มันเอียงไปทางไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้ที่วิ่งวิ่งตีไปก่อนแล้วกัน สวยสบายแล้ว ได้พาก็ยังดี
集中。
ตีไปไหนน้องออกแล้วมั้งนั่นน่ะนี่เกือบเกือบเกือบ อ๋อนี่ลมย้อนไอ้เนินย้อนเนินย้อน ตีเลยอย่างนั้นน่ะ
普通の結果
สแควร์พาครับผม
ね。挑戦はいつでも大歓迎。
ทำยังไงอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามาเล่นกับเพื่อนได้อะไรยังไง ช่วยเม้นบอกทีนะใครรู้อ่ะ เราไม่รู้นะเราไม่รู้เรื่องอะไรอะไรทั้งนั้นเลย มาถึงเราก็เล่นเลยนะฮะ เดี๋ยวได้ดูแฟชั่นนะ แฟชั่นแม่งแบบ ไม่ค่อยอยากได้อ่ะ ไปดูตรงไหนวะลืม ตรงนี้ป่ะ อ๋อตรงนี้มันให้สุ่มใช้เพชรสามร้อยอ่ะมีหกสิบเองเหี้ย ไอ้ตรงที่ไม่ให้สุ่มมีไหม อยู่ตรงไหนโว้ย นี่นี่นี่
こ、これを着るの？
ยังไงวะ แล้วเข้าไปตรงไหนได้ไอ้สัส หนังสือป่ะ เออ เนี่ยพวกแฟชั่นเนี่ย ดูดิชุดมั่งชุดมั่งได้หมดเลยอะ นี่ที่เราจะใส่นะฮะ คือชุดนี้ เอ้ยเดี๋ยวให้ดูชุดแมว ชุดแมวกวนตีน เอ้ยเอาออกไงวะ เอาไอสัตว์ถอดไม่ออก เราจะใส่ชุดนี้ ทรงผมเปลี่ยนได้ไหมอะ ทรงผมเปลี่ยนได้ปะวะ อ๋อ นี่คือวิธีรับของมัน ทรงผมมันต้องเปลี่ยนได้ดิวะ จะให้ผมอย่างนี้ตลอดเลยเลย โอเค เอาเป็นว่าเรายังไม่ได้นะแฟชั่นมันต้อง เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องสุ่มเอาอะ ซึ่งเพชรทั้งหมดในเกมนี้กูก็คงไม่ได้พัฒนาความเก่งของตัวละครนะฮะ ก็คงจะได้แต่ซื้อแฟชั่นอย่างเดียว นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มาแบบไม่รู้เรื่องเลยแล้วไม่อ่านด้วย เกลียดอ่านกดรัวๆไปเลย เพราะเราเล่นอย่างเดียวเราไม่อ่านนะ เกมเมอร์สายเล่นนะฮะ อะไรวะเนี่ย รับรางวัลงั้นหรือ อยากได้เพชรไม่อยากได้เงิน โอเค เดี๋ยวไปเอาอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปละ ลองเล่นแมตช์อื่นดีกว่าไหมโหมดกิจกรรมนี้เล่นยังไง ลองดูนะฮะ ไม่อ่านด้วยกดรัวๆ แล้วจะไปรู้เหี้ยอะไรล่ะไม่อ่าน ก็ไม่ต้องรู้เลยตีๆไปเนาะ อะไรวะ ไม่รู้เริ่มแมตช์ไป ควรใช้ตัวละครอย่างน้อยหนึ่งตัว ใช้ตรงไหนเล่า อ๋อ
狙ってみようかしら。
อุ้ย กดอะไรไปวะ เอาเดี๋ยวลองใช้ดูในไอเทมอะ ใช้ไปยังอะ
行きます。ふっふっはっ。
เออ อ๋อตกไม่กิ้งด้วย เออนี่จะทำไงอ่ะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรขวางอยู่นะหน้า ใช่เปล่าดูยังไงอ่ะคลิกขวาได้ไหม เอาเฮียแล้ว ใช้ไอเทมไปแล้วกัน
準備。はあ、はっ。
อะไรอ่ะ
いいわよ。
ไอเทมมันใช้ยังไงวะ โหเอานี้เฮียแล้วเนี่ย ต้องอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม แล้วเนินลงใช่ไหมน่ะ เนินลงหรือเนินขึ้น
はっ。
อุ้ยสัตว์เอ้ยนิดเดียว เบาไว้ปะวะ ไม่เออต้องอย่างนี้นี่น้อง
普通の結果ね。
โอเคมันก็ไม่ได้ยากนะ กรรมอะไรเนี่ย ต้องเล่นกี่ครั้งเนี่ย
うーん、調子が出ないわね。
เล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตีธรรมดาก็พอ เออ สวย เฮ้ยทำไมมันไปไม่ถึงไอเทมนั่นวะ โหแต่เนินอย่างเอียงอ่ะกูตีไงเนี่ย อุ้ยเบี้ยว แต่เรากลัวชนไอ้รูปปั้นไง อุ้ยเหี้ยเกือบตกซ้าย ลงรับนะฮะ ไม่ไม่มีอะไรตีเลย เบี้ยวอีกไอ้เหี้ย อ้า บังเกอร์จ้า งัดออกมา birdie แล้วเอ้ยโบกี้แล้วเนี้ย โอ้โหไม่ on ด้วย on เหรอวะมันอยู่นอกวงไม่ใช่เหรอ
このホールも華麗に決めるわ。
เออก็พัดแล้วดิ โอ้อย่างยาก ใครจะไปตีได้สิบเมตรอะ แล้วเนินไปขวาไหลลงขวานะฮะ
うーん。
ความคมโอ้พ่อมึง
ああ、油断したのかしら。
เผื่อมากเผื่อน้อยไปหน่อย สัตว์เอ้ย double bogey สินะ
終わらせるわ。
โอเค
自分が許せないわ。
โบกี้จ้า เราไม่ค่อยรู้เรื่องกอล์ฟเลยนะฮะ กอล์ฟกีฬาจริงเราก็เคยเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็
調子が出ないわね。
ตีลงน้ำ แล้วก็ไม่เล่นอีกเลย จ๋อม พ่อมึง บวกสองป่าวะโคตรเหี้ยเลยแล้วกูต้องตีไปไหนอ่ะ เดี๋ยว ต้องตีอ้อมไปข้างนี่เหรอ ถูกป่ะ เออหยุด อย่ากิ้งนะอย่ากิ้งเออ อย่าเบี้ยวนะถ้าเบี้ยวติดต้นไม้เลยนะมึง เป๊ะ สัว โอ้โหนิดเดียว โอ้ยากมาก ยากมาก เบี้ยว ไปไหนวะนะโอ้โห อย่างไกลห้าเมตร โอ้ยาก น้อยไปแน่นอนนั่นไงเฮีย โบกี้อีกแล้วสิ สัตว์เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยทำลุ้นทำลุ้นไอ้เหี้ย
自分が許せないわ。
โอเค หน้าบูดเลยน้อง เราทำยังไงเราจะได้แฟชั่นมา เราอยากได้แฟชั่นมากอะ
挑戦はいつでも大歓迎よ。
Approach ไประยะ ศูนย์ถึงเจ็ดเมตรหนึ่งครั้ง เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วได้เลย อ๋อต้องเคลียร์เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็สะสมไอ้หมากรุกใช่ไหม โอเค งั้นวันนี้ก็ไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครเล่นก็บอกด้วยนะแอดกันเถอะ สวัสดีครับ